เรามาดูทางลงนะฮะ จาก บ้านสวนทานดารา camping นะฮะลงไปฝั่ง มวกเหล็กนะฮะอำเภอ มวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีดูฮะ โอ้ เป็นทางส่วนมากเป็นทางดินหินนะฮะ รถเล็กจะมาไม่ค่อยได้นะครับ ถ้ามาก็ให้เช็ค อินตามพิกัดที่ทางลานให้ไปนะฮะ ก็จะมีจุดเช็คอินมาจุดที่1ก่อนแล้วก็มาจุด พอมาถึงจุดที่1เสร็จแล้วก็กด GPS มาจุดที่2ต่อนะจะมาถึงที่ไร่เลยนะฮะ นี่จะเป็นทางดินอย่างเงี้ย โอ้สูงสูงน่าดูฮะ ด้านบน โอ้อย่างสูง ค่อยๆลงนะฮะ เพราะมันเป็นทางหิน นะ รถเก๋งนี่หมดสิทธิ์ครับขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้ ถ้าฝนตกก็เขาก็ไม่แนะนำนะครับให้ลงให้ขึ้นให้ลงทางนี้นะฮะ แต่ทางนี้จะใกล้นะครับเวลากลับ หรือเวลาขึ้นมาใกล้ใกล้กรุงเทพนะฮะทางนี้ ก็จะเป็นดูจากภาพมุมสูงนะครับดูว่า ทางขึ้นมัน ขึ้นลงนะ
ของฉันนะ กินเองนะครับ
วิวกังหันลมนะ ทางลง นี่ เป็นทางดินนะทางดิน โอ้ ดูภาพมุมสูงนี่สูงมาก ค่อยๆลงนะฮะระมัดระวังกันด้วย ทางนี้เป็นทางลัดนะครับ ใกล้นะครับ ลงมานี่ด้านล่างก็จะเป็นอำเภอมวกเหล็กนะครับกับ อำเภอ ลำนารายของจังหวัดลพบุรี นะทะลุไปเที่ยวเขื่อนป่าสักต่อได้เลยนะครับ หรือว่าไปน้ำตก อะไรนะเจ็ดสาวน้อยนะครับ ลงมาทางนี้ได้ถ้าคนที่ เข้าจาก ลำตะคองนะฮะ หรือว่าคนที่ขึ้นลงทางนี้ก็ได้นะครับ ใครจะมานะ อนาคตอาจจะ เป็นทางคอนกรีตนะครับ ดูว่าจุดนู้นจะเป็นกังหันลมครับ ที่เรา ไปกางเต็นท์ใกล้ๆตรงจุดบนนู้นนะฮะเมื่อกี้ ที่เราลงมา จะลงเป็นชั้นเรื่อยๆ โอ้มีรถมาดันให้ด้วย
ไม่มองอำหดเหรอ
โอ้ย
หมอดังทั้งหมด แตก
โมงามหมดแล้วทุกโมนางงามหมดแล้วมันว่าโม โอ้
ตายเลยเนี่ย
นี่ฝั่งนี้ โอ้ โตโมบอกหำหดไปแล้ว
เออกูไม่ตรง อืม เออ เออ อุ้ย ตั้งใจขับมา สูงเลยนะ
ทางเป็นหินนะฮะทางเป็นหิน โอ้เราขึ้นไปสูงเหมือนกันนะครับนู่นนะครับบนกังหันลม ทางขึ้นจะเป็นขั้นเป็นขั้นนะฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ทางเป็นหินดูว่าเราใกล้จะถึงข้างล่างแล้ว นะดูว่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอด มีแต่หินทั้งนั้นเลย ดูว่า สุดยอดเลย ใครอยากจะมาลองฮะ ขึ้นลงทางนี้ก็ลองดูนะฮะ โอ้ มีแต่หิน ดู โอ้เรามาจากยอดสูงบนนู่นเลย ดูลายให้ดีครับ มีทางรถขึ้นเยอะอยู่นะ ถ้าฝนตกนี่หินมันจะไหลลงมานะฮะ เจ้าของร้านบอกไม่แนะนำ ให้ลงนะฮะตอนหลังฝนนะฮะ โอ้ย